มื้อนี้ได้รามยอนหรือมาม่าเกาหลีจ้า มาม่าเผ็ด ย้านบ่แซ่บเนาะค่ะ ย้านบ่เผ็ด ย้านบ่จวด เอาพริกผงใส่ลงไปอีก แล้วก็จะโรยด้วย โรยหน้า ผักชีโรยหน้า จะมีไข่นำเนาะค่ะ กินแล้วก็สิไปหากรีดยางเนาะค่ะ หมู่เพิ่นออกไปแล้วเนาะ มา มีเอฟซีบอกว่าให้กินคำตาสวด ไปในบ้านเนาะ กินแบบในคลิปเพิ่นว่า ให้ข้อยกินคำใหญ่ๆ คำตาสวด เผ็ด กินไข่ลงไปนำ เสียงแม่กับเสียงนกเขา บรรยากาศดีเหมือนอยู่ในป่า บางคนก็บ่มักผักชีน่ะ
เหลือแค่นี้
คำสุดท้ายท้ายสุด มาพี่น้อง โอ้ ท้ายสุดบ่ได้ ขอซดเด้อ ซดคำใหญ่ๆ เบิ่งเหี่ยข่อย